สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับบ่ได้พอกันโดนครับโอ้โหโอ้โหรถอิหยังก็สิมาหยอกให้ เอามาถ่ายกันด้วยครับพี่น้องวันนี้อยู่กับ fxz 360 ครับเลขศูนย์บ่มีครับมี36ก็คือ36แรงครับรถรุ่นนี้ กับรถพ่วง22ล้อครับ ของทีมงาน รถทีมงานนี่แหละพี่น้องมาขอขี่น้ำเพลินเบิ่งทั้งเทื่อได้มีโอกาสได้ซื้อ มันสิดีบ่ โอ้สั้นนี่นะพี่น้องบ่ได้เอาแนวทายมา นี่ครับบรรยากาศแถวบ้านผมกำลังสิได้เกี่ยวเขานะครับ เฮ็ดนาปีละเทื่อครับมันสิไปรวยจังไหนภาคอีสานบ่คือภาคกลางเราเฮ็ดนาอยู่เบิดปีสี่ศาสตร์ สนว่า คนอีสานคนจนเพิ่นว่าจนทั่วเฮ็ดนาปีละเทื่อคือเพิ่นข้อสุปทานใหม่เขาเนี่ยสัตว์ ไถเบิดปีสี่ศาสตร์ก็ได้เนาะ รถไถเจ้าของก็มีเว้ยเนี่ยมันบ่มีน้ำเฮ็ดนาล่ะพี่น้อง นี่ครับกำลังเก็บเกี่ยวแล้วครับฤดูการทำเงินของชาวนาแล้วรถเกี่ยวข้าวแล้วร้านอะไร <laughs> ฤดูการทำเงินของร้านอะไรครับพี่น้อง นึกวันนั้นกับปุ๊บเลยครับอะไรรถเกี่ยว ขายอย่างเดียวช่วงนี้ มากับ หินครับวันนี้หิน34ครับผมเต็มพ่วงเลย ไม่คุกหรอกจะลง34วันนี้ เบิ่งทีหลังงานหน้ากันหน่อยๆตลอดแตกแหลกรถเกี่ยวใหญ่มันเบิดซิดครับพี่น้องบ่ต้องมาหรอกภาคกลางรถเกี่ยวใหญ่นั่นเบิ่งทีหลังงานหน้า ตลอดแตกแหลกมันบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้มันบ่เสมอครับ มันก็เลยต้องเฮ็ดงานหน่อย ตอนนี้อยู่ถนนระหว่าง บ้านหนองสำราญ บ้านนาเยียครับ จะมุ่งหน้าไปสู่ไปไหนนะ อ๋อหินไปลงใส่นี่
ไปภูดลเชียงใหม่พี่น้อง
โอ้แบบครับหาแบบตัวกู คำหมดเลยทีเดียวมานี่
ไปประมาณบ่ายโมงหอดโมงที่
บุ้ยบ้าไปแล้วจะสิหอพี่น้องประมาณเกือบ200โล
107ก็167โล
คุณน่ะ ค่าบรรทุกน้ำมันไปแล้วครับค่าบรรทุกเท่าไหร่นี่เที่ยวนี่
ว่าตันละ240
จักตันนี่
ตันละ230
จักตันละนี่รถนี่
18 ตัน
18 ตัน
28 ตัน
28 ตันคู่เนาะพี่น้องเป็นเงินตัวเลขเท่าไหร่ อ้าว บานนี้ค่าน้ำมันไปแล้วครับกายเครื่องครับ น้ำมันแพงแห้งครับพี่น้องเกิดมารอบ30 กว่าปีนี่ผมไม่ได้พอละ33 บาทกว่า เช้ารับจ้างรถรับจ้างก็จะกินนี่หาค่ำครับ นี่คือรถแกบรรทุกมันต้องใส่น้ำมันดีเซลเป็นตัวหลักอยู่แล้วพี่น้อง รถยังกระสร้างรถ ใส่งานหนักๆนี่ มีแต่ดีเซลเบิร์ดครับผมมีรถคันไหนใส่เบนซินจะคันดอก นั่นเบนซินทั้งแล้วเลยเกือบ40 บาทเว้ย ตอนนี้กำลังเข้าสู่หมู่บ้านครับเขตชุมชนพี่น้อง ถามว่าพี่น้องนะผมมีทายเบิ่งกันมองทางในบ้านแค่เพียงนี้ เดี๋ยวไปเจอกันในบ้านครับ